บรรยากาศที่กิ่วฝิ่นเช้านี้ ทั้งฝนทั้งลม หมอกก็คลุมไปหมด ออกบ้านไม่ฝนไม่ตกขึ้นมาข้างบนฝนตกเยอะมาก นะฮะ ท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรฮะ จุดชมวิวที่กิ่วฝิ่น นี่ก็ถ่ายรูปกันไปตาม สภาพ หมอกคลุมภูเขาไปหมดมองอะไรไม่เห็นฮะ ก็ดูทุกคนก็ป้องกันตัวกันทั้งหมดฮะ ตอนนี้ก่อนนะฮะคนถ่ายก็จะเปียกฝนแล้วฮะ